บ่คือครับปลาไหล สิเป็นรอบหน้าพุ่นล่ะ แม่มันเนี่ย ผลงานครับ ตำบักหุ่งสุดๆ ส่วนนี้
หัว ยันผู้มันติดยิ่งกว่านี้
ขณะนี้เวลา สองทุ่มเจ็ดนาทีครับ ออกมามึง งัว
น้ำตรงนี้มัน
ท้องแรกงัวแม่สาว มันท้องใหญ่โพด บัดนี้มดลูกมันบ่ทันเปิดมันเลยเมื่อยครับมันเลยลุกบ่ได้ เป็นอยู่นี่2 มื้อแล้ว
เห็นว่ามันขึ้นนี่นะมันก็ได้มือเดียวเลย
มื้อหนึ่ง ถ้ารอแต่มดลูกเปิดครับ แต่หั้งย้านแม่มันหมดแรงก่อนแม่มันลุกบ่ได้ แต่มันก็กินหญ้าอยู่ดอกวะ งัว สาวแม่ท้องแรก
มันหายมันเสียมัน
ผิดกิน เฝ้าอยู่กลางทุ่งกลางเดินครับ ย่างบ่ได้ลุกบ่ได้ ตอนนี้ หมอ ก็มามึงแล้ว มาจกมึงแล้ว มดลูกบ่เปิด ลูก ตัวลูกในท้องก็กำลังสิอวยหัว มันท้องใหญ่คักโพด
เขาว่ามันหลุดตั้งแต่ในเขาก็เห็นว่ามัน
มันใหญ่โพด
เขาค้ำ
บักอีหยังก็
มากัน
KF บ่
F31
ใหญ่โพดแล้วก็แม่ก็ใหญ่พร้อมบัดนี้ เลย
มันยืนแต่มันส่งตัวบ่ได้
ใหญ่
ปวด
มันหนักเจ้าของ
มันเซดมันสะบั้นเบิดตัวมันยืนขึ้นจอมจะถล่ม
แต่ว่านอนเฝ้ากลางเดิน
มันยังของบ่ได้
ยายนี่ก็นอนแล้วคุณยายนอนแล้ว
มันลากมากบ่ได้ ไก่โพด มันลุกขึ้นหัวซักมันก็ยากมันไม่เห็น
เฮ็ด
กิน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 ยาไป
ครับมันสิคุมลุกอยู่มันหั้นลุกบ่ได้
นั่น ต้องลุกดอกต้องลุกดอกลุกขึ้นก็สิ
มันอยากลุกแต่มันลุกบ่ได้
มันสิยันขึ้นแล้วก็สั่น ล้มมันขึ้นบ่ได้เนาะ
ลมจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ
มันอาจจะลุกไปขัดท้องมันให้มันสิเก็บเคียงลมมาขึ้นเลยครับ
หัวมันไปทางใดล่ะหมอเขาว่า
แต่ว่ามันมาถึงทางอยู่
บ่ได้เป็นตา
มันมาถึงทางอยู่
ผิดท่าผิดหยังจ้ะแต่มันก็คือว่าล่ะวะคืออาจสิคือคนนั่นล่ะ มันน่ะ
นอนจังซี่แล้วมันบ่ไหวแล้ว
มองว่ามันผิด ผ่าบ่ได้คือคนนั่นล่ะมดลูกบ่เปิด มันก็ต้องท่ามดลูกเปิด มันก็ใหญ่โพดเนาะ
ท้องแรกเขาก็ออกอีกเป็นแห่งท้องแรกแห่งตัวน้อยแห่ง
มันอาจสิเป็นพ่อใหญ่ อันนั้นมันถูกตัวใหญ่ แม่ก็ใหญ่ บัดนี้ท้องมันเลยหนักจั่งซี้มั้ง
บ่คิดว่าสิมีปัญหาได้เย็น คิดว่าย้านมันเป็นกระบิ่นกระเด้น บัดโตคิดยากมันออกได้สบายแล้วบัดโตบ่คิดยากก็
เพราะว่าผสมเทียมปีนี้ผสมสามครับ ออกแล้วสอง แต่สองตัวนั้นมันเป็นงัวบ้านเราซื่อ บ่แม่นงัว อันบราห์มันผสม งัวไทบ้าน งัวไท
บ้านเฮาก็ผสมหลอดเด้ล่ะ ผสม
บ่ อันแม่มันนะ อันนี้มันสิ
งัวไทยกลาง
เออ มันไทยกลาง อันนี้มันบราห์มันผสมเด้เนี่ย
มันบราห์มัน
ให้มันได้หูคือแม่ หมู่นั้นมันหูกิ๊กๆ ดิ ออกก่อน มันหูกิ๊กๆ ดิ
ก็ได้แม่มันเนาะ
เอามึงอันนี้หูจนว่า
เครื่องปาก เข้าใกล้ปาก
ขาศอก หน้าเจ๊กเล็ก มันออกได้ก็ตัวใหญ่ครับ แต่ก็คือมานอนเฝ้าก็คือย้านแม่มันหมดแฮง ลุกบ่ได้
มันสิลุก มันลุกขึ้นมันล้มไปทั่วแล้ว บ่ได้นอนเฝ้า
น่ะ ย้านมันเป็นไปทั่ว
ผมไปแล้วมันสิเสียขัดแข้งขัดขาไปหั่นแหละ บ่เฝ้าบ่ได้แหละ
มันก็อยากลุกน่ะ
ปีนมาหลายรอบแล้วก็อยู่
ใครอยู่มีผ้านี่มากั้นให้มัน
อันนี้ก็
คือบ่กั้นฝั่งนั้นนำ บ่ถึงติ กั้นฝั่งนี้นำ
มันสิมืดโพด แล้วปล่อยให้มันโล่งลงจักหน่อย
มันจะเจ็บ คุมท้องเจ้าของ เอาหัวแนบท้องเจ้าของ มันก็สิว่าสิเจ็บก็ปวดแล้วเนาะ ทางดังปุดๆ เด้อ
โอ้ย ตกฝนเลย
หนาวพุ้นแหล้ว อยู่กลางเดิ่นน่ะ บ่มีหม่องไว้เลยแหล้ว
ตกสมุกหันพ่อแล้ว ไปตกหมุกอื่นนะ
สิเมื่อยครับ
เมื่อย หันใจผู้อื่น เมื่อยขาแล้วเหลือนอน
แน่นท้องแล้ว มึงท้อง มึงกูรักกูรักอยู่ว่ะ มึงท้องมันน่ะ มันลูกดิ้นนี่แหละนะ แต่บางคนก็สิลูกยันท้องอะ
เป็นหยังวาสนา เป็นหยังอีก กินยาได้ไหม
เจ็บแล้ว ลูกดิ้น โอ้ย คือทรงเมื่อยหลายเนี่ย
รับโทรศัพท์เลยยาย
น่ารักเลยนะ
โอ้ย รับเลย
เดี๋ยวมึงอาการไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยว นี่ก็ออกมา มึง มายาม แหม สิเจ็บหลาย นมก็ไข่หมดละ น้ำก็ออกหมดละ
โอ้ยอยู่พงเพีย
บ่ได้ไปดอก
ว่าออกลูกพันได้อยู่นะเฝ้ากันอยู่เนี่ย มันล้มบ่ลุกไปเลยมัน ไปไสบ่ได้ดอกเนี่ย
ท้องมันครับ
บ่บ่บ่
ไคแหน่แต่มันกินข้าวได้ อันกินข้าวว่ากินหญ้าได้ กินน้ำได้ บรรยากาศมืดตึ๊บ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ ครับ คันออกแล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนำนะครับ ก็สิเฝ้ายามคืน ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ